ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอขออนุญาตเปิดแมสนะคะ เพราะว่าอยู่ที่หมู่บ้านเราเองค่ะ ก็วันนี้ก็จะมา จะมาพูดถึง ประสบการณ์หลังฉีดวัคซีน Astrazeneca นะคะ ในวัยที่อายุน้อยขนาดนี้นะคะว่า เออ เกิดอาการผลข้างเคียงยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ก็ รีวิวประสบการณ์ในการฉีด Astrazeneca นะคะ คือต้าจองผ่านแอปหมอพร้อมค่ะ ได้ฉีดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนา เอ่อ เวลา แปดโมงเช้าค่ะ ฉีดเสร็จต้าก็ได้กลับไปบ้านนะคะ สรุปคือ มีอาการหนาวสั่นค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้บอก พ่อแม่ว่า อ้าว หนาวสั่น ตอนแรกคิดว่า เออ เป็นเพราะแดดหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นไข้หวัดแดดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ ก็ยังแบบ ยัง ยังสรุปไม่แน่ชัดนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็ เราก็ได้นอนไป ได้นอนตอนบ่ายสอง ตื่นตอน ห้าโมงครึ่ง สรุปคือ ไข้ขึ้นจ้า หลังจากนั้นน่ะ เราก็ได้โทร โทรไปบอกพ่อแม่เลยว่า เออ เนี่ย เราไข้ขึ้นนะ อืม แล้ว แล้วแม่เราก็ส่งเรา ไปโรงพยาบาลเลยค่ะ ก็โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นั่นแหละค่ะ คุณหมอให้ ให้แอดมิดจ้ะ จริงคืนแรกก็ ไม่ได้นอนเลยค่ะ หลับไม่สนิทเลยค่ะ ตอนแรกอะ เราจะได้กลับบ้านแล้วในวันต่อไป สรุปไข้ไม่ลดจ้า น้ำเกลือ สองลิตรปะ สองถุงใหญ่ๆอ่ะ ก็แล้ว ยังไม่ลง ยาก็กินแล้ว ทั้งคืนทั้งวันก็ไม่ลง คือ ห่มผ้าทำทุกอย่างแล้วก็นะ ไข้ไม่ลงเลยค่ะ อาการก็แย่เหมือนเดิม
แย่เหมือนเดิมนะคะ
คุณหมอก็เลยให้แอดมิดต่อค่ะ อีกสักคืนหนึ่ง พอมาวันที่สองนะคะ ก็ไข้ลงแล้วค่ะ เย้ คุณหมอก็ให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ ในวันถัดไป ก็เราก็กินข้าวได้แล้วนะคะ เย้ กินข้าวได้เยอะขึ้นแล้ว อืม กินน้ำได้แล้ว ดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ ที่ได้ ได้ทำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายเอาไว้ให้นะคะ ต้าก็ได้พักโรงพยาบาลดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทีมแพทย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนใจดีมากเลยค่ะ ดูแลต้าอย่างดีเลยนะคะ จะบอกว่า เอ่อ มีบริการอาบน้ำสระผมให้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ก็สรุปค่าใช้จ่ายนะคะ ในวันที่ต้าพักฟื้นนะคะ สามวัน สองคืนค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่ามาทำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายกันเยอะๆนะคะ ก็ครอบคลุมทุกทุกอย่างเลยค่ะ เวลาป่วยก็จะได้ อืม เข้า เข้าการรักษาแบบดีๆนะคะ ได้ทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีเลยนะคะ แบบที่ต้าได้รับค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับเหมือนที่ต้ารับนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ